สบายดีป่าลุงพบพ่อช่างน้ำมอดคือเก่าป่าลุงเอ้ย
สบายดีป่าลุง
เมื่อนี่กินข้าวแรงป่าลุงเอ้ย แม่ ป่นเห็ดละงูกแล้วก็
แกงเห็ดละโงก
แกงเห็ดละงูกแล้วก็อันนี้ในเห็ดผึ่งพร้อม
ผัดหน่อไม้
อันนี้ผัดหน่อไม้ป่าลุงเอ้ย มาป่าลุงกินข้าวแรงน้ำกันแซ่บๆป่นเห็ดละงูก เนี่ยมาห้ามคำนี้
เก่าพ้น
กินอะไรกินแล้ว
อืมแซ่บบ่
กินอะไรล่ะ
ต่อค่ะ ข้าวนี้แกงเห็ดละงูกไปลงไง เห็ดละงูกออกมื้อเช้านี่ก็ แบ่งไปให้ บริแบ่งเอาไปให้ให้เขาก็แม่น้องเคนไปลงเลย ลายเติบ มื้อเช้าน้องยังแกง แกงยังวะแกงเห็ดละงูกกิน ต้มน้ำปลาแดกกักๆ แล้วแล้วบ่ได้ระเบิดจะค่อยกิน
จุ่มน้ำปลาแดกค่ะค่ะ บ่ขนาดนั้น
แจ่ว ตัวตัวเจียว โอ้โห อ่ะเฮ็ด สวัสดีปะลุงว่ากินข้าวยำแมลง ป่นเฮ็ดละงู
มันแข็งในบัด
กับแกงเฮ็ดอัน
ละงู
เฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิงกับเฮ็ดละงูแกงเฮ็ดรวม เฮ็ดเผิงอะไรมีแต่ดอกงามๆเนาะ
เอาไปเอามาอีกแล้ว
เห็ดผึ่งคมหักกับมันเห็ดผึ่งคมมันบ่ใช่มันคม
เฮ็ดเผิงเขาเจ้า ดอกงามเนาะ เฮ็ดเผิงเขาเจ้า มีดอนเดียวหลายๆ
มาแล้ว
พอจะไปหาเนื้อให้
อีหยัง ติดตีน
คืนยังหลายคน
จะแจ้งเบิดละ
ไปแย่งเบิดแล้ว
แม่เอาไปที่สี่บ่ เอาไปตั้งแต่ที่สี่บ่
เริ่มมืดเขาจะไปเยื่องแล้ว เฮ็ด
เขาเรียกอะไรเขาเป็นยัง เฮ็ด อยู่บ้านขยอง
อืม
เก็บมันออกเขาอะ มาขี่รถไปบังคับ
เอากินไก่ถิ่นยานบ่ได้
ลุกน้ำมันแพง
ทางผู้นะทางผู้แห่งกระเต็กเดินแป้นนะเห็นละงูกเรื่องออกเซยเดินแป้นนะเห็นละงูกทะลุชุมดอมอยู่เลยเออ
ลงคลิปพบไหมลูกเอ้ย มันไกลลงคลิปเลย
ระยะบ่ขยอม
เฮาบ่เคยเนาะ
อืม
ฮะ
ระยะหรือไหม
แต่กลางเวรยังลงละ
ไปทางหัวขย้องจะสิลงนอนจะไปทางไหนเนี่ย บัดทางค้ากลับผัดลงค่อย ลงค่อยก็ขึ้นนู่นบัดค้าค้าลงมาผัดขึ้นนู่นบัดแล้วผัดลงคือลงค่อยบัดแล้วผัดขึ้นนู่นบัด
เอาอย่างไรว่าอะไร
ไปไปหาหน่อไม้ครับ
ขึ้นนู่นจะสิลงนอน
เฮาจะหาต่อเรื่องเนี่ย
เพื่อคน
โอ้ยิงเขาแล้วเขาก็ไปเยื่องกันน่ะ
เรื่องยังว่า
เยื่องเห็ดละงู
จำมันก็ไปแล้วเนาะทำเป็นยัง
ปวดปวดแจ้งมันเบิดได้เห็ด
ว่าก่อนก่อนจะแจ้งไปหาเบิ่งเฮ็ดนั่นบ่มีของยังเบิดล่ะ ให้มีกอกใหม่
วัน
สวย
เฮ็ดแต่มันออกแถวนี่
ไปช่วยน่ะบ้านนะเฮ็ดนะ
มื้อซื่อนี้ไปหากับอีแม่ได้เฮ็ดไข่สี่ห้าดอกอยู่แถวเนี้ย ใกล้ๆน่ะ ก็ไปรอเฮ็ดเขา หักอันนั้น เขายืนเฮ็ดเต็มกระตา
ปวดรอเห็ดผึ้งแมลง
เฮ็ดเต็มกระตาแล้วกินแล้วกินจ้ำแจ่วกับอันนั้น พะยืนเพิ่นหนึ่งเวียนให้ลูกเพิ่น
ไป
ไอ้ตำบ่
อืม หนึ่งเวียนให้ลูกเพิ่นคันพี่ไอ้ก้อนไปกับผักเวียน หายเอือต้มน้ำ
อืม
มึงไว้บ่มึงไปบ่ เอามึงไปทำบ้านเบิดเอาเบิด เนี่ยบ่ก็
ไข่หมดเดียว
อืม
ยังแซ่บมันเห็ดผึ้ง แรงพอจะเก็บไปแต่เห็ดผึ้งละ
ให้เอาให้จมูกออกมาป่น
บ่ใช่ของเฮ็ดไข่ ป่นนะ มันแกล้งนะบ่สู้เฮ็ดเผิงดอกอือบ่บ่สู้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดละงูกดอก
เห็ดละงู
เฮ็ดปวกแก้ปวก
อืมใครเป็นเหยื่องอะนะ
เห็ดละงูบ้องอะก็
ผู้โคมอีหมีแหละ
เที่ยงคืนประเด็นมันจะเริ่มโผล่มาจากดิน มันจะเริ่มบาดเนี่ย
มันสิเริ่มซูมขึ้น
อืม
มันกำลังเป็นไข่เลย ยามมื้อเช้ามันพอดีมันเป็นดอกน้อยๆ
หัวคำได้แต่ไข่ล้วนๆนะ
ประกาศนะ
แม่น ก็แจ้งมาเราต้องเก็บเป็นไข่นะก็เริ่มแตกอีก
มันมีขี้ดินเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันจะเย็นกับบ้าน
อืมนี่คือบาง
เนี่ยมาพยุกขิใส่
ฮะ
เนี่ยมาผัด
กูเหลือ
ไปเรียบ
เอา
เนี่ยมาทาง
<laughs>
โอ้คนเนี้ยคนเดียว มันยังหาเดียวมันบ่ยากกันนะ
แล้วคนยากบ่
น้ำ มันไปมาใครเฮ็ดระบาดเนี่ยมันหลายคนเนี่ยเขายากกัน
อืม
ตอนนี้ก็มืดแล้วไปลุงเลย แนมหายังก็บ่เห็นหรอก
อืม
ขี่รถไปหาเยืองเขาเหงือดอยู่ดอก ขี่รถถีบไปหาเยือง
โอ้
ไปหอไปหอกระจอดเลย
ไปหอดแล้วก็บินไป
คนสิไปทางอันนั้นเด้หน้าหน้าลุงเคลือมนี่เด้
ยาง
โอ้ไปแล้วแบบนี้ มาเนี่ยก็ มันเด็ก พวกคำเขาก็เนี่ยเอาแล้วรอบหนึ่ง
อืม
อ๋อเออเปิดอ๋อ
ปลาตัว มือเขาอิ่มลังหมู
เจ้ากินหน่อย
หืม
กินหน่อย
กินหน่อย
<laughs> กินหน่อยกูมูเลย น้องมดนะโต๊ะยิ่งนี่จะจอยนิดหน่อยไปลงเลยหันบวนครับ
แม่นบ่
ไม่เห็นโตจริง อืม
เพื่อเขามาลูกหลานเลย
เจาะผมเพิ่น
ผมขาดเป็นดาวเลย
นี่มันก็เลิกเลย เพื่อนลูกเขามาลูกเด้อ เพื่อเขามาลูกเพื่อเขามา
อ๋อนี่ก็สิได้ลาและปลาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของมอสนี่เด้อปลาลุง
กินข้าวลาย
บอกคลิปหน้าปลาลุงสบายดี